จากข่าวที่สร้างความตกตะลึงให้กับวงการฟุตบอล เกี่ยวกับชะตาชีวิตของอันแดร์สัน อดีตกองกลางเจ้าของรางวัล Golden Boy ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ที่กำลังเผชิญหน้ากับโทษจำคุกในบ้านเกิด ทีมงานได้ทำการตรวจสอบและค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อนำเสนอเรื่องราวอย่างละเอียด และถูกต้องที่สุดยืนยันข้อเท็จจริง คำสั่งศาลและมูลหนี้มหาศาลจากการตรวจสอบผ่านสื่อที่น่าเชื่อถือหลายแห่งในประเทศบราซิล รวมถึง Globo Esporte และ ยู โอ แอล Esporte ยืนยันว่าข่าวดังกล่าวเป็นความจริงโดยศาลในเมือง ปอตูอาเลเกร ได้มีคำสั่งให้อันแดร์สันวัย สามสิบเจ็ด ปีชำระหนี้ค่าเลี้ยงดูบุตรที่ค้างจ่ายมาเป็นเวลานานมูลหนี้ ยอดเงินที่ค้างชำระจนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นสองร้อยสิบสี่ เรอัลบราซิล ซึ่งเทียบเป็นเงินไทยได้ประมาณ หกจุดหนึ่ง ถึง หกจุดสอง ล้านบาท ขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยน บทลงโทษหากไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลโดยเร็วที่สุด อันแดร์สันจะถูกลงโทษด้วยการจำคุกเป็นเวลา สามสิบ วันเงื่อนไขการจำคุกรายงานระบุว่า หากต้องรับโทษจำคุกจริง จะเป็นรูปแบบการกักขังที่ไม่เข้มงวดทั้งหมด กล่าวคือเขาจะถูกคุมขังในเวลากลางคืน แต่ยังได้รับอนุญาตให้ออกมาทำงาน หรือทำกิจกรรมที่กำหนดในเวลากลางวันได้จำนวนบุตร เป็นที่เชื่อกันอย่างกว้างขวางว่าอันแดร์สันมีบุตรทั้งหมด เก้า คน แต่รายงานข่าวไม่ได้ระบุว่าคดีความนี้เกี่ยวข้องกับบุตรคนใด หรือมารดาคนไหน เป็นการเฉพาะเจาะลึกเส้นทางชีวิต จากโกลเด้นบอย สู่มรสุมชีวิตนอกสนามอันแดร์สัน เคยเป็นที่รู้จักในฐานะหนึ่งในเพชรเม็ดงามของวงการฟุตบอลบราซิล เขาแจ้งเกิดกับสโมสร เกรมิโอ ก่อนจะย้ายไป ปอร์โต และสร้างชื่อเสียงจนเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ดึงตัวมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันเจ็ด ด้วยค่าตัวมหาศาลในขณะนั้นในช่วงแรกกับปีศาจแดง เขาคือความหวังใหม่ในแดนกลาง คว้ารางวัล Golden Boy ในปี สองพันแปด ซึ่งเป็นรางวัลสำหรับนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมในยุโรป และเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สี่ สมัยลีกคัพ สอง สมัย และถ้วยใหญ่ของยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ในปี สองพันแปด อย่างไรก็ตาม ปัญหาอาการบาดเจ็บเรื้อรัง และการไม่สามารถรักษาฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอได้ ทำให้เส้นทางอาชีพของเขาค่อยๆ ดิ่งลงหลังยุคของเซอร์อเล็ก เขาถูกปล่อยยืมตัวไปฟิออเรนติน่า ก่อนจะย้ายกลับบราซิลไปอยู่กับอินเตอร์นาซิอองนานคอริติบา และปิดฉากอาชีพค้าแข่งกับสโมสรรอดาน่า เดมีสปอร์ในลีกตุรกี โดยประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบ ปัญหาที่มากกว่าแค่เรื่องค่าเลี้ยงดูชะตาชีวิตของอันแดอร์สัน ไม่ได้เพิ่งมาสะดุดแค่คดีนี้ ย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาเคยพัวพันกับคดีอาชญากรรมร้ายแรง โดยถูกทางการบราซิลสอบสวนในข้อหาเป็นส่วนหนึ่งของแก๊งอาชญากรรมที่ทำการ ฟอกเงินและขโมยเงินดิจิทัล คริปโตเคอเรนซี มูลค่ากว่า สี่จุดเจ็ด ล้านปอนด์ ราว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท แม้ในเวลานั้น ทนายความของเขาจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และยืนยันว่าอันแดอร์สันเป็นเหยื่อไม่ใช่ผู้สมรู้ร่วมคิด แต่ข่าวฉาวดังกล่าวก็ได้สร้างมลทินให้กับชื่อเสียงของเขาไปแล้ว บทสรุปของเรื่องราวนี้ยังคงต้องติดตามต่อไปว่า อันแดอร์สันจะสามารถหาเงินจำนวนกว่า หก ล้านบาทมาจ่ายตามคำสั่งศาลเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจองจำได้หรือไม่ แต่ที่แน่นอนคือจากดาวรุ่งที่เคยเจิดจรัสบนฟลอร์หญ้าในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด วันนี้ชีวิตของเขากำลังอยู่ในจุดที่มืดมนที่สุดครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องเตือนใจชั้นดีถึงความไม่แน่นอนของชีวิตและอาชีพนักฟุตบอล